ลองหลับตาลงสักครู่แล้วจินตนาการว่า เรากำลังเดินทางย้อนกลับไปในกาลเวลา ในแผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมที่รุ่งเรือง ที่นี่คือดินแดนแห่งประตูทองที่ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางเข้ามาพบปะแลกเปลี่ยน ดินแดนที่ความเชื่อ ศิลปะ และวัฒนธรรมก่อร่างสร้างตัวขึ้นเป็นรากฐานของชาติไทยที่เราเห็นในวันนี้ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ที่บันทึกในตำรา แต่คือเสียงของผู้คนที่เคยเดินบนผืนดินนี้ คือกลิ่นไอของท้องทุ่ง ตลาดสด และเสียงสวดมนต์ที่สะท้อนผ่านกาลเวลา มาร่วมเดินทางไปด้วยกัน เปิดประตูสู่อดีตของแผ่นดินไทย ตั้งแต่ยุคโบราณสู่ยุคสมัยใหม่ เสียงคลื่นกระทบฝั่งในยามเช้า ลมอุ่นจากลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาพัดผ่านต้นตาลสูงชะลูด ในดินแดนที่วันนี้เรารู้จักกันในนาม นครปฐม และราชบุรี ซึ่งก่อนหน้านี้มีนักวิชาการระบุว่า นครปฐมอู่ทองเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดี โดยมีเจดีย์จุลประโทนเป็นจุดศูนย์กลางของอาณาจักร มีรูปปูนปั้นยุคทวารวดีเป็นรูปเรือสำเภาและคนอินเดีย แสดงให้เห็นว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญ อย่างไรก็ตาม หลังการขุดค้นพบเมืองโบราณศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมหลักฐานต่างๆ ภายในบริเวณดังกล่าว ทำให้มีการเสนอความเห็นว่า ศูนย์กลางอาณาจักรทวารวดีอาจอยู่ที่เมืองศรีเทพ โดยเว็บไซต์ศิลปวัฒนธรรม เผยข้อสันนิษฐานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิริยะไกรฤกษ์ที่ระบุว่า เนื่องจากหากพิจารณาจากศิลปกรรมบนหลักฐาน ทางประวัติศาสตร์จะเห็นว่า ศรีเทพเป็นสถานที่โบราณคดีแห่งเดียวที่พบเทวรูปพระกฤษณะ เทพเจ้าในลัทธิไวษณพ ผู้สถาปนากรุงทวารกาหรือทวารวดี ด้านข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็พบว่า ทวารวดีเป็นเมืองของพระวิษณุ และเป็นชื่อของกรุงศรีอยุธยาอย่าง กรุงเทพมหานครบวรทวารวดีศรีอยุธยา ส่วนเรื่องภูมิศาสตร์ ศรีเทพยังตั้งอยู่บนแม่น้ำป่าสัก ซึ่งปลายน้ำอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาถิ่นฐานเดิมของชาวสยาม จึงสันนิษฐานได้ว่า ศูนย์กลางของทวารวดีอยู่ที่เมืองศรีเทพ ไม่ใช่นครปฐมหรืออู่ทองแต่อย่างใด ฝั่งนักวิชาการที่ไม่เห็นด้วยก็แย้งว่า โบราณวัตถุที่พบส่วนใหญ่ไม่ได้สร้างขึ้นในพุทธศาสนา แต่เป็นเทวรูปที่สร้างขึ้นในศาสนาพราหมณ์ อีกทั้งศรีเทพยังตั้งอยู่ในแม่น้ำป่าสักห่างไกลจากแหล่งโบราณสถานสมัยทวารวดีอื่นๆ ที่ตั้งอยู่ในบริเวณอ่าวไทย จึงทำให้มีสองแนวคิดหลักๆ เกี่ยวกับที่ตั้งของศูนย์กลางอาณาจักรทวารวดีนั่นคือ ลพบุรี ศรีเทพ และนครปฐม อู่ทองนั่นเอง เมื่อกว่าพันปีก่อนที่นี่คือหัวใจของอาณาจักรที่รุ่งเรืองที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในระหว่างศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ดินแดนแห่งนี้คือศูนย์กลางของการค้าทางเรือ เรือสินค้าจากอินเดียบรรทุกเครื่องเทศ ผ้าไหม และลูกปัดสีสวย แล่นเข้ามาจอด เพื่อแลกกับข้าว น้ำตาลตาล และงานหัตถศิลป์ของผู้คนในเมืองท่าแห่งนี้ ชื่อทวารวดี ในภาษาสันสกฤตแปลว่า ดินแดนแห่งประตู เปรียบเหมือนประตูทองที่เปิดรับผู้คนและวัฒนธรรมจากทุกสารทิศ ใจกลางเมืองปรากฏพระสถูปทรงกลมสูงตระหง่าน ฐานกว้างดุจภูเขา มองเห็นได้แต่ไกล คือสัญลักษณ์แห่งพุทธศาสนาที่ฝังรากลึก ที่ลานกว้างด้านหน้า พระภิกษุในจีวรสีกรักเดินเรียงแถวสวดมนต์ยามรุ่งสาง ผู้คนก้มกราบต่อหน้าธรรมจักรหินอันศักดิ์สิทธิ์ เสียงสังและกลองสะบัดชัยดังผสมกับเสียงนกน้ำริมฝั่ง ศิลปกรรมของทวารวดีอ่อนช้อยและเปี่ยมความหมาย พระพุทธรูปเนื้อสำริด พระพักตร์กลมอิ่มเอิบ พระเนตรเหลือบต่ำอย่างเมตตา ผนังเจดีย์ประดับลายเครือเถา และรูปสัตว์หิมพานต์แกะสลักอย่างประณีต นี่ไม่ใช่แค่สิ่งสวยงาม แต่มันคือภาษาของศรัทธาที่เล่าเรื่องความเชื่อของผู้คน แต่กาลเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง ในพุทธศตวรรษที่ สิบหก อำนาจของทวารวดีเริ่มสั่นคลอน เงาของอาณาจักรเขมรแผ่ปกคลุมมาจากทิศตะวันออก เมืองหลายแห่งถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของละโว และกลืนไปกับวัฒนธรรมของอย่างช้าๆ ชื่อ ทวารวดี ก็จางหายไปจากความทรงจำของผู้คน ทว่าบนแผ่นดินนี้ร่องรอยของยุครุ่งโรจน์ยังคงฝังอยู่ใต้ฝุ่นดิน พระปฐมเจดีย์ ธรรมจักรหินและเหรียญเงินโบราณ คือเสียงกระซิบจากอดีตบอกเราว่า ที่นี่เคยเป็นประตูสู่โลกกว้างของดินแดนสุวรรณภูมิ แสงแดดยามสาย สาดลงบนกำแพงดินที่ล้อมรอบเมือง คูน้ำขุดไว้กว้างใหญ่เพื่อป้องกันศัตรูและเก็บน้ำสำหรับชาวเมือง สะพานไม้ทอดยาวจากประตูเมืองไปยังตลาดกลางแจ้ง เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า คละเคล้ากับเสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นริมทาง หญิงสาวนุ่งผ้าฝ้ายย้อมคราม ทัดดอกไม้หอมไว้บนมวยผม นั่งปั่นฝ้ายและทอผ้าบนกี่ไม้ ชายหนุ่มหาบตะกร้าเต็มไปด้วยผลไม้ กล้วย มะพร้าว และส้มโอ ส่งให้พ่อค้าจากแดนไกล เรือสำเภาจากอินเดียเทียบท่าอยู่ริมฝั่ง ลำตัวเรือเต็มไปด้วยเครื่องเทศ ถั่ว และผ้าพื้นเนียนลื่น เสียงภาษาที่ต่างกันดังระคน ทั้งสำเนียงมอญ เขมร มลายูและภาษาสันสกฤตจากพ่อค้าผู้มาเยือน ในวัดหลวง พระสงฆ์กำลังเทศสั่งสอนหลักธรรมแก่ชาวเมือง ภายใต้ร่มไม้ใหญ่เสียงระฆังดังก้องทุกยามบิณฑบาต บนศาลากลางเมือง เจ้าเมืองนั่งรับฎีกาจากหัวหน้าหมู่บ้าน ว่ากันว่า กฎหมายของทวารวดีเรียบง่าย เน้นความยุติธรรมตามหลักศาสนา บ้านเมืองสงบสุขเพราะคนเคารพกันและกันราวญาติพี่น้อง ยามค่ำคืน ท้องฟ้าเหนือทวารวดีเต็มไปด้วยดวงดาว คบเพลิงจากวัดและบ้านเรือนสว่างไสวเป็นสาย เสียงพิณและกลองสะบัดชัยดังคลอไปกับการฟ้อนรำในงานบุญ ชายหญิงสวมเครื่องประดับเงินและสำริด เต้นรำรอบกองไฟ ขณะพระจันทร์สาดแสงลงบนพระสถูปใหญ่ที่เงาสะท้อนอยู่ในคูเมือง ราวกับเตือนใจว่าความรุ่งเรืองนี้ชั่วคราว แต่ความศรัทธาจะคงอยู่ตลอดกาล ลมเย็นจากทิศตะวันออกพัดกลิ่นดินชื้น และควันไฟลอยมาตามแม่น้ำ ข่าวลือจากพ่อค้าเล่าว่ากองทัพจากดินแดนตะวันออก อาณาจักรเขมรกำลังขยายอำนาจ เมืองเล็กเมืองน้อยรอบนอกเริ่มส่งบรรณาการให้เขมร เพื่อหลีกเลี่ยงสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด กาลเวลาทำให้กำแพงดินและคูเมืองของทวารวดีเริ่มชำรุด หรือสินค้าจากแดนไกลลดลงเพราะเส้นทางการค้าเปลี่ยนไป ขุนนางหลายคนหันไปค้าขายกับผู้มีอำนาจใหม่ เสียงหัวเราะในตลาดเริ่มแผ่วลงกลายเป็นเสียงกระซิบพูดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอน ศาสนาพราหมณ์และมหายานเริ่มปรากฏเคียงข้าง พุทธเถรวาท ศิลปะปรางหินและภาพสลักของค่อยๆแทนที่เจดีย์ทรงกลมและธรรมจักรหิน แม้จะมีการผสมผสานแต่ความเป็นทวารวดีแท้ก็ค่อยๆละลายหายไป หลายร้อยปีต่อมาชื่อของทวารวดีหลุดหายจากปากของคนรุ่นใหม่ กลายเป็นเพียงเรื่องเล่าจากผู้เฒ่าในหมู่บ้าน จนกระทั่งนักโบราณคดีเริ่มขุดค้น ในศตวรรษที่ ยี่สิบห้า พบเหรียญเงิน ธรรมจักรหิน และพระพุทธรูปที่ฝังอยู่ใต้ผืนดิน สิ่งเหล่านี้คือเสียงจากอดีตที่บอกเราว่า ดินแดนแห่งนี้เคยเป็นหัวใจของโลกการค้าและศรัทธาในสุวรรณภูมิ ทุกครั้งที่แสงอาทิตย์ตกกระทบองค์พระปฐมเจดีย์ในปัจจุบัน ก็ราวกับได้เห็นเงาของเจดีย์โบราณในยุคทวารวดี เงาที่ไม่เคยหายไปไหน เพียงแค่ซ่อนตัวอยู่ในกาลเวลา เมื่อร่องรอยของทวารวดีจางหายไปในสายน้ำแห่งกาลเวลา พลังอำนาจในแผ่นดินสุวรรณภูมิก็กระจายไปตามเมืองน้อยใหญ่ ละโวและสุพรรณภูมิเริ่มมีบทบาท เส้นทางการค้าทางบกและทางน้ำถูกปรับเปลี่ยนเพื่อตอบสนองโลกที่กว้างขึ้น ความเชื่อ ศาสนา และศิลปะกำลังปรับตัวเพื่อก่อร่างสิ่งใหม่ ชาวมอญจำนวนหนึ่งผสมผสานกับชาวละโวและขอม เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านช่างฝีมือ เกษตรกรรม และการปกครอง ภาษาและตัวอักษรที่ใช้ในทวารวดี หลอมรวมกับอิทธิพลของโบราณและอินเดีย เป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะงอกงามต่อไปในอาณาจักรใหม่ แม้ชื่อทวารวดีจะถูกกลบด้วยชื่อของอาณาจักรที่ใหญ่กว่า แต่รากวัฒนธรรมของมันยังคงซึมอยู่ในสถาปัตยกรรมวัฒนธรรมการกิน และพิธีกรรม เจดีย์ทรงกลมแบบดั้งเดิม กลายเป็นแรงบันดาลใจให้สุโขทัยสร้างเจดีย์ทรงลังกา ลวดลายเครือเถาของทวารวดียังคงปรากฏบนผนังวัดในหลายจังหวัด ยามแสงแรกของวันสาดลงบนที่ราบลุ่มภาคกลาง เราอาจไม่เห็นเมืองกำแพงดินของทวารวดีอีกแล้ว แต่ในบทสวดมนต์เสียงกลองย่ำรุ่งและรสหวานของน้ำตาลตาล ยังคงมีกลิ่นอายของอาณาจักรที่เคยเป็นประตูสู่โลกกว้าง แห่งสุวรรณภูมิ และจากซากอิฐโบราณเหล่านั้น เส้นทางสู่ยุคสุโขทัยกำลังเริ่มต้นขึ้น หมอกเช้าปกคลุมหุบเขาและทุ่งนาเขียวขจี เสียงน้ำไหลจากลำธารเล็กๆรวมตัวกันลงสู่แม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน กลายเป็นสายชีวิตที่หล่อเลี้ยงผู้คนในดินแดนแห่งนี้ กลิ่นหอมของข้าวสุกจากกระท่อมกลางนาลอยปนมากับเสียงไก่ขันยามรุ่งสาง กลางพื้นที่ราบเชิงเขากำลังมีการก่อสร้างเมืองใหม่ คูน้ำและกำแพงดินถูกขุดขึ้นเพื่อป้องกันภัย ตรงกลางเมืองคือพระมหาธาตุสูงตระหง่าน ผู้คนเริ่มเรียกที่นี่ว่าสุโขทัยแปลว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข ผู้นำคนใหม่อย่าง พ่อขุนศรีอินทราทิต นำความกล้าหาญและปัญญามาสร้างความเป็นปึกแผ่น ชาวเมืองอยู่กันด้วยระบบพ่อปกครองลูก มีการดูแลราษฎรอย่างใกล้ชิด ทำนบกั้นน้ำและระบบชลประทานถูกวางอย่างชาญฉลาดเพื่อให้ชาวบ้านทำนาได้ตลอดปี ศิลปกรรมในยุคนี้เริ่มมีเอกลักษณ์ พระพุทธรูปสุโขทัยมีรูปทรงงดงามอ่อนช้อยและเปลี่ยนไปด้วยความสงบ อักษรไทยที่พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์ขึ้น ทำให้การบันทึกประวัติศาสตร์วรรณคดีและกฎหมายเป็นไปอย่างชัดเจน โลกการค้ากับจีนลังกาและเพื่อนบ้านทำให้สุโขทัยรุ่งเรืองทั้งด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ค่ำคืนในสุโขทัยเต็มไปด้วยแสงประทีปจากงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ แสงสะท้อนบนผิวน้ำทำให้แม่น้ำดูราวกับสายเงินไหลเอื่อย บทเพลงพื้นบ้านดังคลอไปกับเสียงน้ำกระทบฝั่ง บรรยากาศที่บอกว่านี่คือยุคทองแรกของชนชาติไทย แสงแดดยามสายส่องลงบนทุ่งนาเขียวขจีที่ทอดไกลสุดสายตา เสียงควายเหยียบโคลนดังจ๋อมจ๋อม แม่บ้านในเรือนยกถาดข้าวและน้ำไปให้สามีที่กำลังดำนา เด็กๆวิ่งไล่จับกันริมคันนาพร้อมเสียงหัวเราะที่ก้องไปทั่วลุ่มน้ำ ในเมืองหลวงสุโขทัยคลึกครื้นกว่าที่เคย ตลาดคึกคักด้วยสินค้าจากสารทิศ ผ้าฝ้ายจากเมืองเหนือเครื่องถ้วยจากแคว้นล้านนาเครื่องเทศจากมาลากาและทองจากหัวเมืองใต้ พ่อค้าจีนลังกาและพม่าเดินปะปนกับชาวสุโขทัย ภาษาหลายสำเนียงผสมกันเหมือนบทเพลงหลากทำนอง พระมหากษัตริย์ในยุคทองอย่าง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงขยายอาณาเขตไปไกลทั้งเหนือใต้ตะวันออกและตะวันตก ดินแดนที่อยู่ใต้อำนาจสุโขทัยทรงบรรณาการอย่างสมัครใจ เพราะถูกปกครองด้วยความเมตตาและการดูแลแบบพ่อปกครองลูก ศิลปวัฒนธรรมก็ถึงจุดสูงสุด พระพุทธรูปปางมารวิชัยและปางลีลามีความงดงามอ่อนช้อยจนเป็นแบบอย่างให้ช่างศิลป์ยุคต่อมา อักษรไทยที่พ่อขุนรามคำแหงทรงคิดขึ้น กลายเป็นภาษากลางสำหรับการปกครองและการติดต่อค้าขาย สนามใหญ่หรือตระพังกระจายอยู่ทั่วเมือง เป็นทั้งแหล่งน้ำและศูนย์กลางกิจกรรมของชุมชน ค่ำคืนในงานเผาเทียนเล่นไฟ ลานกว้างหน้าเมืองสว่างไสวด้วยแสงเทียนและโคมแขวน เสียงดนตรีพื้นบ้านและการร่ายรำทำให้ผู้มาเยือนได้ลืมความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ใต้แสงจันทร์เต็มดวง เมืองสุโขทัยดูราวกับนครในเทพนิยาย ที่ทั้งรุ่งเรืองมั่งคั่งและเปี่ยมด้วยความสุขของผู้คน ยามเช้าบนทุ่งสุโขทัยยังคงงดงามเหมือนเดิม แต่ในตลาดเริ่มมีเสียงกระซิบถึงเมืองใหญ่ทางใต้ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว อยุธยา พ่อค้าหลายคนเริ่มเดินทางไปค้าขายที่นั่นมากขึ้น เส้นทางการค้าระหว่างประเทศก็เริ่มเบี่ยงไปทางเจ้าพระยา หลังการสวรรคตของพ่อขุนรามคำแหง แผ่นดินสุโขทัยเริ่มขาดผู้นำที่มีบารมีเทียบเท่า เมืองน้อยรอบนอกค่อยๆแยกตัวออกหรือหันไปขึ้นกับอำนาจใหม่ บางเมืองถูกครอบงำด้วยการเมืองและการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับราชวงศ์อื่น ในขณะเดียวกันอยุธยากำลังขยายอำนาจขึ้นมาจากที่ราบลุ่มภาคกลาง ด้วยชัยภูมิที่เหมาะแก่การค้าและการทหาร อยุธยาส่งกองทัพขึ้นเหนือพร้อมข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธ ความคุ้มครองแลกกับการยอมรับอำนาจ ในที่สุดความเป็นเอกราชของสุโขทัยค่อยๆเลือนหาย เริ่มจากการเป็นเมืองประเทศราชส่งเครื่องราชบรรณาการ และต่อมาก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา แม้ศูนย์กลางการปกครองจะย้ายลงใต้ แต่ช่างฝีมือและนักปราชญ์จากสุโขทัยก็ยังมีบทบาทสำคัญในราชสำนักอยุธยา บนซากกำแพงเมืองสุโขทัยวันนี้ เราอาจได้ยินเพียงเสียงลมพัดผ่านและเสียงนก แต่หากเงี่ยหูฟังให้ดี ก็ยังได้ยินเสียงกลองย่ำรุ่งและเสียงหัวเราะของผู้คนในยุครุ่งเรือง เล่าถึงครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุขของแผ่นดินไทย หลังจากเปลวไฟสงครามที่ทำลายเมืองหลวงอยุธยา เสียงระฆังวัดและเสียงคนในตลาดเงียบสงัด แต่ในความเงียบนี้เอง ความหวังใหม่ก็ก่อตัวขึ้นในใจของชายผู้หนึ่ง พระเจ้าตากสินมหาราช เขานำกองทัพที่เหนื่อยล้าและประชาชนที่หวังพึ่งฟื้นฟูแผ่นดินไทย ด้วยความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวเขารวบรวมกำลังและปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ กรุงธนบุรีตั้งขึ้นเป็นราชธานีใหม่ เป็นดินแดนที่เชื่อมต่อเส้นทางการค้าและการเมือง พระเจ้าตากสินฟื้นฟูเมืองปรับปรุงระบบการปกครองและรวมแผ่นดินให้กลับเป็นหนึ่งเดียว ท่ามกลางการต่อสู้กับศัตรูภายนอกและความไม่แน่นอนภายใน ไม่นานหลังจากนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้สืบทอดอำนาจจากพระเจ้าตากสิน ทรงย้ายราชธานีไปยังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และตั้งชื่อว่ากรุงรัตนโกสินทร์ เมืองหลวงใหม่ที่มีความมั่นคงและยิ่งใหญ่กว่าเดิม ในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น มีการสร้างวัดวาอารามพระราชวังและระบบราชการใหม่ที่ทันสมัย รวมถึงการฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมที่งดงาม การประดิษฐ์อักษรไทยใหม่ การจัดทำกฎหมาย และการพัฒนาการศึกษา กรุงรัตนโกสินทร์กลายเป็นศูนย์กลางของอำนาจและวัฒนธรรมไทย ที่ยังคงเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ชาติไทย บทสรุปเส้นทางแห่งยุคสมัย ประเทศไทยในอดีตเคยเป็นแหล่งรวมของอาณาจักรโบราณที่มีความรุ่งเรือง และวัฒนธรรมหลากหลายเริ่มตั้งแต่อาณาจักรทวารวดี ซึ่งเป็นดินแดนศูนย์กลางของพุทธศาสนา และการค้าทางเรือที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาณาจักรนี้เป็นรากฐานวัฒนธรรมศาสนา และภาษาที่ส่งผลต่อยุคสุโขทัยในภายหลัง ยุคสุโขทัยถือเป็นยุคทองของชาติไทย ยุคแรกที่มีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกมีระบบชลประทานและการบริหารที่มีประสิทธิภาพ ศิลปะและวัฒนธรรมสุโขทัย เช่นอักษรไทย และพระพุทธรูปสุโขทัย ได้วางรากฐานให้กับชาติไทย ในด้านอารยธรรมและภาษา หลังจากนั้นอำนาจเริ่มเปลี่ยนมือไปยังราชอาณาจักรอยุธยา ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางทางการเมืองการค้าและวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ อยุธยามีความสัมพันธ์ทางการทูตกับชาติต่างๆ ทั้งจีนญี่ปุ่น และยุโรป และเจริญรุ่งเรือง ทั้งด้านศิลปะและวิทยาการ แต่ต้องเผชิญกับสงครามและการรุกรานจนเกิดการล่มสลายในที่สุด ยุคฟื้นฟูเริ่มขึ้นกับราชวงศ์ธนบุรี โดยพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งรวบรวมแผ่นดินและสร้างความเป็นปึกแผ่น ก่อนจะก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นเมืองหลวงไทยมาจนถึงปัจจุบัน ในยุครัตนโกสินทร์มีการพัฒนาทางด้านการปกครองศิลปวัฒนธรรม และการติดต่อกับโลกตะวันตก เส้นทางประวัติศาสตร์นี้เป็นเรื่องราวของความเข้มแข็งการปรับตัวและการรักษาเอกลักษณ์ของชาติไทย จากยุคโบราณสู่ยุคสมัยใหม่ ความผูกพันกับแผ่นดินและวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ไม่เคยเลือนหายไป ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ